ค่ะ
นิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อิ้งค์วรันธรนะคะ จาก Box Music ค่ะ
อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะมางานครบรอบอย่างใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ รู้สึก happy มาก ๆ ค่ะ จริง ๆ มาทุกปีเลย แล้วก็ปีที่แล้วกับปีก่อนได้รับรางวัลเอ่อศิลปินหญิงค่ะ ก็ปีนี้ก็มีโชว์ด้วยค่ะ ดีใจมากที่ได้มาอีกค่ะ
อิงค่ะว่าปีนี้ก็คือเข้าชิงหลายรางวัล
ใช่ค่ะ ปีนี้เข้าชิงรางวัลเดิมที่ได้ปีที่แล้วเลยค่ะ แล้วก็เอ่อคิดว่าก็ลุ้นเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆรางวัลเหมือนเดิม
ค่ะคาดหวังไหมคาดหวังไหมเอาสัก เอ่อสองสองอะไรนะสองปีซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปีที่แล้วหนูได้สองปีซ้อนไปแล้ว
อ๋อปีซ้อนสองเอาสามปีซ้อนไปเลยสิคะ
ใช่ สามปีซ้อนไม่น่าไหวค่ะ หนูก็เลยคิดว่าปีนี้ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนมีผลงานแบบโดดเด่นขึ้นมามาก ๆ แล้วเราเองก็แบบติดตามหลาย ๆ คนมาก ๆ เหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้รางวัลแบบกับคนที่เขาแบบเหมาะสมกับรางวัลจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งอิงก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึก popular ทุกปีอยู่แล้วอิงวรันธรอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูดีใจมากแล้วก็แบบเป็นเกียรติมากที่ได้เข้าชิงรางวัลคือ กว่าจะมาได้ห้าชื่ออย่างเงี้ยค่ะอิงก็เชื่อว่าคณะกรรมการทำงานแบบอย่างเต็มที่มากๆ แล้วก็ห้าคนนี้เนี่ยไม่มีใครแบบที่เอาจริงว่าทุกคนเหมาะสมจะได้รับรางวัลหมดเลย
เรียกว่าปีนี้เป็นปีปังปีทองของเราไหมอิงสำหรับในเรื่องของงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็สำหรับปีนี้ก็อิงรู้สึกว่าเป็นปีที่ดีสำหรับอิงเพราะว่าอย่างเราเพิ่งจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปที่ Impact อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีทั้งเออเพลงแล้วก็ได้ไปทัวร์ที่ญี่ปุ่นมา ก็รู้สึกว่าเป็นปีที่เราได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากค่ะ happy มากค่ะ
ไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
ไปญี่ปุ่นมาสนุกมากค่ะ แฟนๆ ญี่ปุ่นน่ารักมาก แล้วก็มีแฟนๆ คนไทยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นมาดูด้วยค่ะ แล้วก็ได้ไปขาย อี พี อัลบั้มญี่ปุ่นมาค่ะ ก็ขายโซเอาเลยค่ะ ดีใจมาก happy มาก
เขาร้องเพลงเราได้ไหมเนี่ย
เขาร้องได้ คือก่อนไปเนี่ยได้ปล่อยสตรีมมิ่งค่ะในเอ่อสตรีมมิ่งต่างๆ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาฝึกร้องเพลงมาแล้วเขาก็ร้องตามได้ด้วยค่ะ แบบมีเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเขาก็ร้องได้ค่ะ
แล้วมีแผนไปที่อื่นไหมคะต่างประเทศ
มีค่ะ อย่างธันวาคมนี้จะไปเอ่ออังกฤษค่ะ แล้วก็ต้นปีหน้าก็จะไปหลาย ๆ ประเทศอีก ก็อยากให้รอติดตามค่ะ
อ๋อโด่งดังไปไกลแล้ว go inter แล้วเดี๋ยวนี้
อะไรนะ คะ
go inter ไปเรื่อย
โอ้หนูแบบแล้วคือดีใจที่ได้รับโอกาสมากกว่าค่ะ แล้วก็ยังเป็นโอกาสที่เราเองก็แบบเออไม่เคยทำอยากทำค่ะ
อยากให้อวยพรอวยพรปีใหม่แฟนๆ
ได้ค่ะ ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆ ทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีอีกปีหนึ่งเชื่อว่าเป็นปีที่ทุกคนน่าจะตั้งตารออยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ ก็ขอให้ happy มีความสุขกับทุกคนค่ะ
ๆโอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.